ป๊าดพี่น้องครับเนี่ย มื้อนี้ผมมาพ้อลูกสาวของ ปลาเกียวครับเนี่ยหูนี่ป๊าดพี่น้องครับเนี่ยใบเปิดเปิดกว้างกว้างครับทรงหูดีพร้อมครับเนี่ยหูนี่บิดเป็นเกลียวเลยนะครับเนี่ย นะใบใบกว้างครับเนี่ยใบกว้างมาคักเลยแหละ นะครับนะแต่หัวน้อยแค่เก้าเดือนครับเนี่ยเก้าเดือนกว่าๆนะครับเนี่ย เก้าเดือนกว่าๆนะครับนะเป็นงัวที่ ใบหลายเลยครับนะ ใบเปิดดีนะครับนะใบเปิดดีโค้งสร้างบักใหญ่เลย นะครับสำหรับงัวน้อยแค่ เอ่อเก้าเดือนครับนะเก้าเดือนกว่าๆครับนะกำลังสิเข้าสิบละ นะครับนะ นี่ เป็นเอ่อปลาเกี้ยวนะครับนะบวกกับลูกสาวของหนึ่งอุบลนะครับนะลูกสาวของหนึ่งอุบลนะครับนะสวยงามมากครับนี่นี่เจ้าของ นะพี่โทนสวัสดีครับ
ครับ
นะตัวนี้จักเดือนแล้วครับพี่
เก้าเหรียญก็เลยครับ
เก้าเดือนกว่าเนาะ
ครับ
นะเป็นลูกคอกเขาปะครับ
เป็นลูกคอกครับ
แม่เป็นลูกสาวหนึ่งอุบลเนาะ
แม่นครับ
นะตัวนี้ซื้อยังครับพี่
พ่อยพ่อย
น้องพลอย ปอโทษพี่น้องครับนะน้องพลอยครับนะนี่น้องพลอยครับนะเป็นลูกสาวของ ป้าเกี้ยวนะครับนะบวกกับ หนึ่งอุบลนะครับนะ หนึ่งอุบลนะครับ ใบหลายครับนะใบนี่เป็นว่าใบเปิดใบกว้างเลยนะครับนะก็ปากสวยงามครับนะก็ปากสวย ตาแป๋วเลยนะครับตาตาสวยงามโครงสร้างร่างกายง่ายครับนะ นะ นะโครงสร้างร่างกายดี เป็นงัวที่กระดูกง่ายครับอนาคตนี่เป็นงัว งัวยักษ์ตัวนี้ผมว่าเพราะว่ามัน มันใหญ่เหลือเกินครับนะกระดูกง่ายครับนะ ใบกวงครับพี่น้องครับนะ ใบกวงขนาดเลยนะครับ ใบเยอะนะครับนะ ตัวนี้ก็อนาคตแม่ พันธุ์ชั้นดีเลยแหละครับนะนางงาม เดินสนามประกวดเลยนะครับนะใบขนาดนี้นะครับนะ เสี่ยโทนครับถ้าใครอยากมาชมตัวจริงมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ
ว่ามาเลยครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์ เก้า เก้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ ศูนย์ ห้า
เก้าหกห้าแปด
เก้า หก ห้า แปด
ครับ
นะถ้าราคาตรงกัน
ครับ
ยินดีแบ่งปัน
แบ่งปันกันครับ
นะครับให้มาเบิ้งตัวจริงเนาะ
ครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาตัว
มาเบิ้งเอามาต่อรองกันเอานะครับอยู่นี่นะครับมีหลายบอกเลยนะครับนะบ่มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
เบิ่งในคอกเอา
มีอีกหลายตัว นะครับนะพิกัดอยู่ไสครับพี่
อยู่สุวรรณภูมิครับตำบลน้ำค่ำ
ครับ ครับ
นี่แหละ
สุวรรณภูมิเนาะนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับนะฮะตัวนี้แม่เขาเป็นงัวเถาไงเลยพี่น้องผมอยากให้เบิ้งครับนะ นี่แม่เขานะครับมาหันไทยให้ยุพุ่นนะครับผมเพิ่งผสมโฟกัสไป นะครับแม่เขาเป็นลูกสาวหนึ่งอุบลครับนะง่ายครับนะใบเมาะเมาะแต่มีทรงนะครับนะแต่เป็นงัวที่เถาง่ายเลยนะครับนะเถาง่ายเลยนะครับนะซื้อน้องพิมพ์นะครับเรามาผสมกับนะครับปลาเกียวออกมาเป็นน้องพลอยนะครับนะ ไงครับน้องพลอยไปเนี่ยนะเพราะว่าได้กระดูกมาทางหนึ่งอุบลนะครับนะใจมาก โอเคครับ ผู้ใดสนใจนะครับนะก็ติดต่อพี่โทนได้ หรือจะมาชมตัวจริงก็ได้นะครับ มาเบิ่งตัวจริงก่อนครับนะยุนี่มีหลายตัวนะครับบ่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว สวยๆทั้งนั้นนะครับนะตัวนี้หูบิดเป็นเกลียวเลยครับ โอเคพี่น้องครับนะฮะสนใจก็ยิงกลางมาบอกเลยว่าช้า อดครับ สวัสดีครับ